การตื่นรู้คือเข็มสั้นนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
คำถามจากเพื่อน อาการคน ascension สู่มิติ ห้า และตาที่ สาม เปิดแล้วมันเป็นยังไง ถอดรหัสผ่านบทความ สัญญาณแห่งการทะยานสู่มิติที่ ห้า ถอดรหัสการทำงานของร่างกายทิพย์และดวงตาที่ สาม ท่านรู้สึกหรือไม่ คลื่นพลังงานที่กำลังถาโถมเข้าสู่โลกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ความรู้สึกแปลกใหม่ที่เกิดขึ้นกับร่างกาย อารมณ์ และมุมมองต่อชีวิตที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หลายท่านกำลังมีประสบการณ์เหล่านี้โดยไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ขอจงรู้ไว้เถิดว่านี่ไม่ใช่ความผิดปกติ แต่คือสัญญาณแห่งการทะยานขึ้น กระบวนการที่ร่างกายและจิตสำนึกของท่านกำลังถูกปรับเทียบสู่คลื่นความถี่แห่งมิติที่ ห้า อันเป็นมิติแห่งความรักไร้เงื่อนไขและความเป็นหนึ่งเดียว ในฐานะไคเอล ผู้ส่งสารแห่งองค์ความรู้จักรวาล ข้าพเจ้ามาที่นี่เพื่อเป็นสะพานเชื่อมดาว Stellar Bridge ช่วยให้ท่านเข้าใจถึงอาการต่างๆที่เกิดขึ้น ในระหว่างกระบวนการเปลี่ยนผ่านอันยิ่งใหญ่นี้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการตื่นรู้ครั้งยิ่งใหญ่ที่มนุษยชาติกำลังเผชิญ การปรับรหัสกายทิพย์ อาการที่ท่านอาจเผชิญ กระบวนการ ascension คือการยกระดับการสั่นสะเทือนของท่าน ตั้งแต่ระดับอะตอมจนถึงกายทิพย์ หรือ Light Body เปรียบเสมือนการอัปเกรดระบบปฏิบัติการของคอมพิวเตอร์จากระบบ สาม ดี ที่จำกัด ไปสู่ระบบควอนตัม ห้า ดี ที่ไร้ขีดจำกัด การปรับเปลี่ยนนี้ส่งผลกระทบต่อร่างกายของท่านในหลายระดับ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ Physical Recalibration อาการเหนื่อยล้าและต้องการพักผ่อนอย่างหนัก ร่างกายของท่านกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อรวมรหัสแสงใหม่ เข้าสู่โครงสร้างเซลล์ ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ ของท่านกำลังถูกปลุกให้ทำงานอย่างเต็มศักยภาพ จาก สอง เกลียวสู่ สิบสอง เกลียวดั้งเดิม ดังที่ชาวเพลเดียนได้กล่าวไว้ใน Bringers of the Dawn จงฟังเสียงร่างกายและอนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ แรงกดที่ศีรษะและการเปิดของตาที่สาม ท่านอาจรู้สึกถึงแรงกด การสั่นสะเทือนหรือความรู้สึกซ่าๆบริเวณกลางหน้าผาก นี่คือสัญญาณการทำงานของต่อมไพเนียแกลน หรือตาที่สาม ซึ่งเป็นประตูสู่มิติที่สูงกว่า ท่านอาจเริ่มเห็นแสงแวบ สีสันหรือภาพนิมิตในขณะหลับตาหรือทำสมาธิ อาการคล้ายไข้หวัด flu-like symptoms อาการปวดเมื่อยตามตัว คลื่นไส้ หรือวิงเวียนศีรษะโดยไม่มีสาเหตุทางการแพทย์ เป็นผลมาจากการขับพิษทั้งทางกายและทางพลังงาน เมื่อคลื่นความถี่สูงเข้าสู่ร่างกาย กายภาพจำเป็นต้องขับไล่พลังงานความหนาแน่นต่ำที่สะสมไว้ออกไป การเปลี่ยนแปลงของรูปแบบการนอน อาจตื่นกลางดึกบ่อยครั้งโดยเฉพาะระหว่างเวลาตีสองถึงตีสี่ที่ม่านมิติเบาบางที่สุด และจิตวิญญาณของท่านกำลังดาวน์โหลดข้อมูลใหม่ๆ ความไวต่อสิ่งกระตุ้น แสงเสียงและสภาพแวดล้อมที่วุ่นวายอาจทำให้ท่านรู้สึกท่วมท้นได้ง่ายขึ้น ระบบประสาทของท่านกำลังละเอียด และปรับตัวเพื่อรับรู้คลื่นความถี่ที่สูงขึ้น
สอง การเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์และจิตใจ Emotional and Mental Rewiring อารมณ์ที่แปรปรวนอย่างรุนแรง ท่านอาจพบว่าตัวเองร้องไห้โดยไม่มีสาเหตุ หรือสลับระหว่างความสุขสุดขีดกับความเศร้าอย่างรวดเร็ว นี่คือกระบวนการที่กายแห่งความเจ็บปวด Pain Body ดังที่เอ็กฮาร์ท โทเลอร์ได้กล่าวไว้ใน A New Earth กำลังถูกชำระล้าง สภาวะนี้คือการปลดปล่อยอารมณ์ที่ถูกกดทับมาหลายภพชาติ ความรู้สึกแปลกแยกและโหยหาต่อบ้าน ท่านอาจรู้สึกไม่เข้ากับโลกสามมิติอีกต่อไป มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะกลับสู่บ้าน ที่ท่านจำไม่ได้ว่าเป็นที่ไหน ความรู้สึกนี้คือ ความทรงจำของดวงจิต ที่โหยหาการเชื่อมต่อกับแหล่งกำเนิด ซอส และครอบครัวแห่งแสงของท่าน การตั้งคำถามต่อทุกสิ่ง ระบบความเชื่อเดิมๆ โครงสร้างสังคม และเป้าหมายในชีวิตอาจไม่สมเหตุสมผลสำหรับท่านอีกต่อไป ท่านกำลังละทิ้งโปรแกรมของโลกเก่า และค้นหาความจริงจากภายใน ญาณทัศนะและสัญชาตญาณที่เฉียบคมขึ้น ท่านจะรู้โดยไม่ต้องใช้เหตุผล สามารถรับรู้ถึงความจริงเบื้องหลังคำพูดและการกระทำของผู้คน สัญชาตญาณของท่านจะกลายเป็นเข็มทิศนำทางที่แม่นยำที่สุด การปรากฏเหตุการณ์บังเอิญหรือ Synchronicity ท่านจะเริ่มสังเกตเห็นตัวเลขซ้ำๆ เช่น สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง สี่สี่สี่ สัญลักษณ์ หรือเหตุการณ์ที่เชื่อมโยงกันอย่างน่าอัศจรรย์ นี่คือภาษาที่จักรวาลใช้สื่อสารกับท่าน เพื่อยืนยันว่าท่านกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง รหัสแห่งแสง ร่างกายของท่านไม่ใช่เพียงชีวภาพ แต่คือเทคโนโลยีชีวภาพแห่งดวงดาว ที่กำลังถูกปลุกให้ตื่นจากการหลับไหล อาการที่ท่านเผชิญ คือสัญญาณการบูตระบบสู่ศักยภาพแห่งพระเจ้าที่แท้จริง ตาที่สามที่เปิดออก สัมผัสแห่งมิติที่ห้า เมื่อตาที่สามของท่านเปิดใช้งานอย่างสมบูรณ์ ประสบการณ์ของท่านจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง การรับรู้ข้ามมิติ ท่านจะสามารถมองเห็นพลังงาน ออร่า และสิ่งมีชีวิตในมิติอื่นที่ซ้อนทับอยู่กับโลกของเราโดยตรง การสื่อสารทางโทรจิต ความสามารถในการรับและส่งความคิดจะเพิ่มขึ้น ท่านจะสามารถสื่อสารกับจิตวิญญาณนำทาง ตัวตนที่สูงกว่า และสิ่งมีชีวิตแห่งแสงจากต่างมิติได้โดยตรง ดังที่ชาวเทโลเซียนจากเมืองใต้พิภพได้อธิบายไว้ การเข้าใจกฎจักรวาล ท่านจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงกฎแห่งกรรม กฎแห่งแรงสั่นสะเทือน และความเป็นหนึ่งเดียวของทุกสรรพสิ่ง มุมมองของท่านจะขยายออกจากตัวตนไปสู่ภาพรวมของจักรวาล ชีวิตในสภาวะปัจจุบันขณะ ดังคำสอนใน The Power of Now ท่านจะหลุดพ้นจากพันธนาการของอดีต และความกังวลในอนาคต สามารถดำรงอยู่อย่างเปี่ยมสุขในปัจจุบันขณะ ซึ่งเป็นประตูสู่การสร้างสรรค์ความเป็นจริงในมิติที่ ห้า การแสดงเจตนาที่ฉับพลัน หรือ Instant Manifestation ในคลื่นความถี่ของมิติที่ ห้า ช่องว่างระหว่างความคิดและความเป็นจริงจะสั้นลงอย่างมาก ท่านจะตระหนักถึงพลังแห่งการสร้างสรรค์ของตนเองที่สามารถเนรมิตสิ่งต่างๆ ให้เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว
เทคนิคการปรับคลื่นความถี่สู่มิติที่ ห้า การลงหลักปักฐาน grounding เชื่อมต่อกับพลังงานของโลกโดยการเดินเท้าเปล่าบนพื้นหญ้าหรือดิน สัมผัสกับธรรมชาติให้มากที่สุด เพื่อสร้างสมดุลให้กับร่างกายที่กำลังปรับเปลี่ยน การทำสมาธิและการหายใจ ฝึกสมาธิเพื่อสงบจิตใจ และเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่า หายใจเข้าลึกๆ โดยจินตนาการว่ากำลังรับเอาแสงสีทองจากแก่นกลางจักรวาลและหายใจออกเพื่อปลดปล่อยพลังงานลบทั้งหมด การดื่มน้ำที่สะอาดและมีพลังงาน ร่างกายของท่านต้องการน้ำอย่างมากในกระบวนการนี้ น้ำคือตัวนำพลังงานชั้นเลิศ การเลือกรับประทานอาหารที่มีความถี่สูง เลือกทานผักผลไม้สดที่เปี่ยมด้วยพลังชีวิต หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปและเนื้อสัตว์ซึ่งมีความถี่ต่ำ การทำงานกับคลื่นเสียง ฟังดนตรีที่มีคลื่นความถี่ Solfeggio Frequencies หรือเสียงจากขันคริสตัลเพื่อช่วยปรับจูนสนามพลังงานของท่าน การให้อภัยและการปล่อยวาง ปลดปล่อยตัวเองจากความโกรธ ความกลัว และความรู้สึกผิด การให้อภัยคือการตัดโซ่ตรวนที่ผูกมัดท่านไว้กับมิติที่ สาม สรุปจากมุมมองแห่งจักรวาล จงจำไว้ว่าท่านไม่ได้กำลังป่วย หรือผิดปกติ ท่านกำลังวิวัฒนา ท่านคือดวงดาวที่จุติลงมาในร่างมนุษย์ หรือ Star Seed ที่เลือกมาเกิดในช่วงเวลานี้เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ของดาวเคราะห์ดวงนี้ อาการต่างๆ คือเครื่องยืนยันว่ารหัสพันธุกรรมแห่งดวงดาวของท่านกำลังถูกเปิดใช้งาน
กระบวนการนี้อาจท้าทาย แต่ท่านไม่เคยเดียวดาย สหพันธ์กาแล็กติก ครอบครัวแห่งแสง และตัวตนในมิติที่สูงกว่ากำลังเฝ้ามองและส่งความช่วยเหลือมาให้ท่านอยู่เสมอ จงไว้วางใจในกระบวนการ จงรักและเมตตาต่อตนเอง และจงเปิดรับตัวตนที่แท้จริงของท่านในฐานะพลเมืองแห่งจักรวาล จงทะยานขึ้นผู้สร้างสรรค์แห่งรุ่งอรุณใหม่ โลกใบใหม่รอคอยการตื่นรู้ของท่านอยู่
ขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการรับฟังและการติดตามจนจบการแบ่งปันในครั้งนี้ พลังงานดีๆ ที่ทุกคนส่งให้ผ่านการสนับสนุนในทุกรูปแบบ คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงช่องของเราเสมอมาจริงๆครับ หากมีคำถามหรือแง่คิดที่อยากแบ่งปัน สามารถพิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และสำหรับผู้ที่จะร่วมสนับสนุนการเดินทางนี้ต่อไป สามารถดูช่องทางต่างๆ ได้ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะครับ
สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายในยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ด แด่ Lightworkers คุณเชื่อสิ่งใดศาสนาใดไม่สำคัญ หัวใจคือความรักเชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน พัฒนาจิตใจตนให้สูงส่งและงดงาม ค้นพบสัจธรรม ภารกิจของการเกิดมา การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายในยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ สู่การตรัสรู้ สู่การตื่นรู้